น้ำเริ่มลงแล้วจ้า น่าจะสองมือ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็น่าจะแห้งแล้วแหละมื้ออื่นจึง เอาปั๊มนั่นตะลงน้ำให้มันแห้งไว้ นี่จ้า การน้ำ ลงประมาณ น่าจะประมาณศอกหนึ่งเลยมันลงเลย น้ำรอลุ้นปลานำกันนะพี่น้องปลาสิหลายบ่ รอลุ้นปลานำกันจ้าปลาจะเยอะขนาดไหน นี่ค่ะน้ำกำลังบกจ้าเดี๋ยวบกลงแห้งเติบไปได้ ของเราหักกระจูบบางบ่ายนี่ ตอนนี้ก็ สี่โมงแรงน้ำก็เริ่มบกแล้ว สองท่อ แต่ปลาลาจะมาพักไว้อยู่น้องนี่ จะจะลงมาไว้คือเก่า แต่ปลาปลายก็ใส่กระซังไว้ขายน้ำ ใส่ถังไว้เขามีถังอยู่ ขายน้ำ แต่บ่รู้ว่าสิมีคนซื้อเฮาบ่จ้า แต่หดต้นไม้ก่อน ต้องรดต้นไม้เยอะๆ เดี๋ยวเราต้องสูบน้ำออกแล้ว รดต้นไม้ให้มันเยอะๆหน่อย หากันพอทุกชาติ แต่ก็ขาดสุย กันทุกภพ เหลืองนำหล่นนำเหลืองหรือสุกวะ อันนี้มันเหลืองหรือมันสุกวะ ฮะ ไม่เหรอ ฝั่งนี่นะดกหมากกำลังใหญ่ นี่เป็นพี่อะไรนี่นะ แบบมันหมากมันผสมบูรณ์ สมบูรณ์มันก็หล่นนำ นี่ดกๆเลยจ้าจะได้กินแล้ว ลูกใหญ่ๆเลย หญ้าขึ้นอีกแล้ว เจนเอาไว้ คือทากระตัดเมื่อกี้นี่ ไปได้ต้นดอกไม้ข้างนอกห้องงามอยู่บ่ คือเงียบสงัดใช่ปะ ต้นดอกไม้อยู่นอกกำลัง บ่ออกดอกตายจากเถื่อ รดต้นไม้ไปก่อน เดี๋ยวนำน้องแหกมันจะได้ทิ้งระยะหดตน ใครดอกทำมาได้มีต้นไม้น้อย ปันได้มีไอ้ ต้นไม้น้อยต้นไม้ใหญ่หดอาทิตย์ละเถื่อก็ได้ อาทิตย์หนึ่งน้ำน้องก็คือสิโซลาร์เซลล์ก็คือสิขึ้นฮอดปั๊มหดต้นไม้แล้วล่ะพวกพี่น้อง เปิดใส่หลายๆ เปิดให้มันไหลให้มันอ่าง พายเบิ่งต้นไม้ข้างนอกมันออกดอกแล้วบ่ กำลังขึ้นออกดอกเดี๋ยวกำลังออกดอกสีแดงๆกำลังออกดอก ก็เห็นแดงหน่อยหนึ่ง มันงามดอก รอรุ่นปลาพี่น้อง มาเด้ เราตัดต้นไทรเกาหลี มันกำลังแตก ถ่อมหัวเลยเด้ จังหน่อยยามแรงมันได้ มันได้แดดมันกระสัดขึ้นสัดขึ้นได้อากาศหนาวเลย กระสีใหญ่คือต้นนั่นแล้วแบบนี้ เป็น ได้แต่ครอ แต่กระจอก ด้วยการจากครา อีกวันสองวันเราก็จะได้เห็นปลาแล้วว่าปลาสิหลายโอ้ยรอรุ่นสุดๆปลาหลายๆเด้อ จะได้ปีนหนีเบิดนะ ให้ปลาขอปลาดุกหลายๆแตกสุดๆหล่น ให้ปลาขอจากสิบซาวโลปลาดุกสิบซาวโลเลยก็ดีใจแล้วแหละ ปีก่อนนั้นบ่ได้ปล่อยยังปลายังหลายกิโล ในปลานิลจากโตนหนึ่งสิ ได้อยู่ปะ รอรุ่นน้ำกันนะพี่น้อง ปลามันอยู่ในน้ำครับบ่เห็น แต่มันลอยออกตอนไหน บางสายพันธุ์มันก็ปีน นี่ดอกไม้กำลังแตกดอกแล้ว เป็นพุ่มกระจายขับเลยได้ดอกเพิ่งกำลังออก ดอกมันสีสีแดงๆ หดน้ำให้มันก่อน เพิ่นนี่อยากกินน้ำเนี่ยนะคันบ่ได้หดน้ำอะไรอยากเขียวแล้วนะ คันบ่หดน้ำอะไรอยากเขียว หดน้ำมันก็แตกขึ้นแตกขึ้น เห็นบ่บ่มันอยากเขียวแล้วว่ามันแห้ง แต่สีดอกนางงามๆได้ เอาสายพันธุ์ไปปลูกปีหน้า หากันพอ ทุกชา อันนี้ ไป ไปก้มก้มอันนั้นพัดหัวทาง ก้มเห็ดเอ ก้มดึงท่อดึงท่อเห็ดเอ โอ้ยแตงไผ่ ดึงท่อเห็ดอะไร ดึงน้ำลง หากันพอ ทุกชาติ ปล่อยน้ำ มาเกี่ยงก็เป็นหมากเดียว อยากกินหมากหุ่งจะไปพาหมากหุ่งกินเลยพี่น้อง ตื่นมาก็มีผลไม้ให้กินจ้า การปลูกผลไม้ก็ดีอย่างหนึ่ง หมากกำลังเป็นหมากอีกแล้ว อีกคำเลยพาหดต้นไม้มันแล้ว ได้แค่ มากินผลไม้น้ำกันพี่น้องเอ้ย สิอยากกินหมากหุ่งสุกหน่อยใหญ่ๆพุ ใหญ่แห้งเลยดิ อ๋อ ไง โพดว่าหน่วยใหญ่ รอดูมันจะมีเม็ดไหม ว้าวลูกนี้มีเม็ด ป้ามีแต่ในมีแต่ในดำพ่อมีแต่ในตัวแม่พ่อผู้ โอ้ ลูกนี้มีเม็ด ลูกนี้มีเม็ดท่า เอาในมันไหวก่อน จะได้ดำดำ ในดำมีในตัวแม่เนี่ยในตัวผู้จะออกสีจางๆ อันนี้เขากระซุกเลยดิ หอมมาก หอมมากเลยสุก มันเหลือไข่มันหอมจริง แนวแสบเป็นนี่ โอ้ ดูต้นน้อยๆหักหมากใหญ่ๆเต็มๆ ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว อืม สะบัดหวานแท้ หวานแห้งอะไรพี่น้อง ป้า มักละมุดนี่ตั้งหวาน ตั้งหวานขักอะไร ตัวมันใหญ่ได้แต่สิขัก อืม หวานจนแบบ สมพรจังสุกยากเนาะ หวาน หวานขักอีหลี โอ้ หวานแห้ง หวานมันหวานแบบเนื้อละลายในปากนะ ถ้ามันหวานแท้ มันมันสิหวานปานนี้หวานจนแบบว่า หวานจนเยอะปากหวานจนแบบ หวานเลย คอยซื้อที่ตลาดนี่คือหวานปันนี่ อ้าย ได้สองลูกเลยหวานโพดหวานเลยพี่น้อง หวานแบบ หวานจะคนลูกหวานเลย อืม บอกนึกว่าละมุดสีหวานปันนี่ มาซื้อตลาดคือไปเห็นหวานปันนี่ซะ ก็ว่าตอนนี้เขามาหมากแบบว่า หมากของเขามันสมบูรณ์หมากมันแบบจนมันเอลิเลียล้อจะเอามาหมุมเขาไม่ได้แบบว่า เก็บตอนมันได้ซุกครับแก่ครับ อื้อหือก็แซ่บๆฝากบรรยากาศสนิทและพี่น้องขอบคุณทุกคนเด้อที่ยังติดตามทารุ่นปลาต้องการพี่น้องใส่ลายสำไหน ยังคนลุกหมักละมุดหวานอยู่ หวานไม่อธิบายว่าถือนะเนื้อแบบเนื้อแบบละลายในปาก ไป ทารุ่นปลาพี่น้อง